สาธุ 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 บัดนี้ วันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบ ที่ข้าพเจ้านายอัครชัยทาสี รหัส สามหกหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดมนต์อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุณหิทธาระมาโนธานิปรามิหิจทิสติยะวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัตโตปุเชมิรัตนตยังธัมมังสรามิโสทินาสมันตาจักกะเวเพนสุอันตราคันชันโตเทวตาสธัมมังมุนิราชะสังสุนันตุสังฆโมคถังสังเคกัปเปจรูเปสิริสิครตเตจันตาริเขวิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวะนะคะหะเนคหะวัตถุมิหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชระทะระวิสเมยักขะคัมภปนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมะสวนกโรอยัมวะพันตาธัมมะสวนกโรอยัมวะพันตาธัมมะสวนกโรอยัมวะพันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวนังเอเตนะสัจจเชนะโสทีเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวลังเอเตนะสัจจเชนะโสทีเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวลังเอเตนะสัจจเชนะโสทีเมโหนตุสัพพทา พุทธังนะเมรตะพุตตะสารีละจิตตังธัมมังนะเมรตะพุตตะวิสุทธิสารังทังสังฆังนะเมรตะพุตตะสูสีละทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนันตะยะวหังสัมมาสัมโมสริตะวัตถุวิเศษสะภูตังอัญโยยายุนะตะคุณโยคะวะสัมปะวันตังอัสสุมิตะยัมปิปิ ตะเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาติตะทิ ตะเรสมะสัมภาเวนะโลเกกหิจิจะจิเรนจะปตุพุตังคัมภียานะวิสยังอติทัสสันถัง วินโยหิปฏิตะชะเนหิวินชัญญะรูปังโรกัมหิเกหิจิกะทันจุปะรัมพนิยังเกสัญจิสุทุงวิทิตังคุณกายตายะนะเมหิเยวะชนะตายะสุมสิสุวิสุตัมปิสมุปัจจตังนะมาสิพุทธปสาทาทานัง ปุญญาธิกานะมะสมุตตะมะมุนนะภูตังทุกขาปมุญจะนะมุขาสรนังคะตานัง ปุชาระเหสุปรมังอภิปูชยังนิพพานะสัญชิกริยายุปนิสัญญถังสัมมากิเรสมะทะโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐ กุสะเรหุปะเสวนียังปานิหิจปิสรนังคะมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคะตัมหะ ลันติงทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจปิศาสนังสัปปะสันนาจิตังตถานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตถะสุเกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสวันทิโหนตุโยเจทะธัมมวินัยวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตรา โลกุตาราพิสมาโยนิยนิยโตสุพุนังตัสโสปะนิสยะจายะยะ จะยายะ อายัมปิโหนตุวัตุตเยปาริจิตโตสมาสาทากโร โยจักขุมาโมหะมราปหัตโกสามังวพุทโธสุกโตมุตโตมัสสะปาสาวินิโมจยันโตปะเปสิขีมังชนะตังวินายังพุทธังวินตังสินสานามามิโลกัสสะนะทันจะวินายกันจะตันเตสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมชโยโยวิยตัสสะสัทโถเทเสถิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมทะรัสสะถารีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรตังสินสานามามิโมหัปปะทารังอุปสันตทาหังสันตันเตสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธมาสัทธมะเสนาสุขตานุนุโคโยโรกสะปะปูปะกิเรชะเสตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธรรมังวิทิตังกโรติสังฆังวินตังสินสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีระทิถิงตันเตสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุนะโมอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสปิวิสุทธิ วิสุทธสี รัตถิทิโนนะโมอุมตายารัทสะรัตตานัญญสะสาธุกังนะโมโอกมาติตัสสะตัสสะวัตถุยัสสปินะโมกรัมปะภาเวนะวิคันชันตุอุปัทวานะโมกรานุภาเวนะสุวันทิโหนตุสัพพทานะโมกรันสะเตชนะวิธิมหิโหมิเตชวา เอวัมเมสุตังเอวังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปิอวัตุสมิงวหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจะ มัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจารุกาธาโตหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหติภควันนัง ทัสสนายะภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวนังเอตถาโหสิอัจยังโขภควาสังเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวาอรหันเตหิทัสสหิจาโรกาธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะ เตนุปะสังกะมะยามา อุปสังกมิตวา ภควันโตสันติเก ปัจเจกคถาภาสยมาติ อัทโขตาเทวตาสายถาปินะมะภรวาปุระโสสมิชิตังวาพาหังพาปะสาระยังปะสาเรยะปะสาสิตังวาพาหังสมิชายะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวเทเวสุอันตราหิตาภควันโตปุระโตปะตุระหงสุ อัทโขตาเทวตาภควันตาภควันตังอภิวาทิตวาเอกมันตังอัฏฐันสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยวะปะวะนัสมิงเทวกายะสมคตาอาคันตัมหะอิมังธัมมะสมะยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติอัทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิตันระภิกโวสมหะถังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิลขันติปฏิตาติอัทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปาริขังอินทขีรังโอหันจะมะเมชาเตจรันติสุทวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสุนคาติอัทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิง มหายะมนุสสังเทหังเทวกยังเทวกายังปาริปูเรนสันติติอัทโขภควา ภิกขุอมันเตสิเยปุญญนะภิกขะ เวทัสสะสุโรกาธารสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง สยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตะมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควาภควันตานังเอตปะระมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอจิ อาจิคิสมิ ภิกขเวเทวกยานังนะมามิกิตตยสามิภิกขเวเทวกายานังนะมามิทาสิสามิภิกขเวเทว กายานังนะมามิตังสุนาถาสาธุกังมะนะสิกโรธะภาสิสามีติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภวันภควันโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สีโรกมะ นุกัสมิยัตถกุมมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัมพรังปหติตาสมหิตาปุถุสิหวะสันลินา โรมหังสาภิสัมพุนโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสันนะมะนาวิราพิญโยปัจจชเตยตวาวาเนกปินวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสารเนนเตเทวกายาภิกตาเตวิชนทะภิกโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตุระหุงญาณังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตะมัทโขงสหัสสังอัฏฐสันตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทโขงทิสาสภาพุตตาอหงตจะสพังอภิญญะภวคิตวานะจักกุมาตะโตอมตยิสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนทภิกโวเยโบหังกิตตยสมิคิราหิอนุบุพโสสตตสหัสสาวะยขา กุมมา กาปิลวัฏวา อินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนวัฏมนาภิกมุงภิกุนังสามิติวนังชสหัสสา เหมวตายขานันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติมนังสตาคิราติสหัสสายักขานันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติมนังอิเจเตโสภสะสหัสสายักขานันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัจจจตายักขานันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังกุมพิโรรัชกาหิโกเวทปุรสานิเวสานังพิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิรูปะสติกุมพิโรรัชกาหิโกโสปะคะสามิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตาหัตโธปัสสาสติคัมภะฐานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมนามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังทักขิณจัตทิสังราชาวิรุมโหตปะสาสาสติ กุมภะฐานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมนามหาภรา อินทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงมนังปัจฉิมัญชาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมนามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังอุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมนามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังปุริ มะทิสังทัตตหัตโถทักขิณนะวิรุภโกปัจฉิเมนะวิรุปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาหันทันระมานาอัฏฐสุวะเนกปิลวัฏเวเตสังมยาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธามายากุเกนถุเวเกนถุวิภูจวิพุโตสหะจันทโนกะมาเสโถจะกินุมัทุนิมันถุจะปนาโทอุปมันโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตาเสโนจะคัมภโพมโพรชาชโนสะโพ อาคูปจจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคัมภพาสหราชุภิโมทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังอัฏฐโขนภาสานาคาเวสาราสหัตตจกากัมภรัสตราอาคูปยาคาสหยาติภิยะมุนาทตะทัฏฐาจะอาคูนาคายะสสิโนเอราวโนมหานาโคสุปคะสามิติงวนังเยนะคราเชสหสาหารันติทิพาทิสาปคิวิสุทธจักขุเวหาเวหายะสาเตวนะมัชมะตัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตชะนามังพยะอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสุบุทังอสุราชิตาภตโรวะสะ วะสะวัสสิเตวัสเสเตอินทะอินทิมันโตยสัสสิโนครกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวทปาจิติสุจิติ จะ มหาราโทนะมุจิสหะ สตัญจะภาริบุตตนังสัพเพเวโรจะนามกาสันไนหิตวาภริงเสนังพาราหูพัทธมุปะคมงสมะโยธานิพันทันเตภิกขุนังสามิติงวนังอโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยทัทธคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตาจักรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนเทเสเตียสทากายาสัพเพนนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังเวถูจะเทวาสหารีจะอุอสมาจะเทเวยะมาจันทัสสุปานิสาเทวาจันทมคูปุรกิตตาสุริยันสุปานิสาเทวาสุริยมคูปุรกิตตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะราหกาอสุนังวัสโทเสโถสโกปคาปุเรนทโทเทเสเตทัสทากายาสัพเพนนตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุภิกุนังสามิติงวนังอัทโขสหภูเทวาชระมัคคิสิขาริวะอริธกาจะโรชาจะวุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหพมาจะอจุจาจะอเนชกาสุเรยะรุจิลาอาคูอาคูวะสวะเนสิโนเทเสเตทัสทากายาสัพเพนนตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาอิคาปดุสิกาอาคูอาคูมโนปดุสิกาอาทาคูหะระโยเทวาเยจโรหิตวะ โลหิตะวาสิโนปะคามหาปะคาอาคูเทวายสัสสิโนเทเสเตทัสทากายาสัพเพนนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงมนังสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะคันหาปะโมขาอะคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนธนยังอาคาปาชุโนโยทิสาภิวัสติเทสเตทัสทากายาสัพเพนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังขีมิยาดุสตายามากันทกาจะยสัสสิโนสิบสามพิตการามาเสถาโชตินามะจะอสวานิมารณะ นิมานะระติโนอาคูอัทคูปารินิมิตาเทสเตทัสทากายาสัพเพนนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังสัทเทเตเทวนิยกานิกายาสัพเพนนันตาวิโนนามันวะเยนะอคันสงเยจันเยสหัสสาสหะปาวุฒชะติมะคิรังโอคันตินนะมะนาสวังทักขิโมขะตะรังนะคังจันทวะอสิตาติตังสุภมาปรมันโตจะปุตตาอินทิมโตสหสานังกุมารโรติโสจะโสปะคะสามิติงวนังสหสะ ธัมมโรคนังมหาพัมมพิติถติอุปปันโนสุติมันโตพิสมากโยยสสิโสเทสทะอิสราอคูปัจเจกวะสวัติโนปัตเตสัญจะมัชฌิมะตะโต มัชฌะมะโตอาคาหาลิโตปะริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมรณเสนาอภิกามิปัสสะกันหันสะมัทธิยังเอถะคันหันทะพัทธะอเคนะพัทธมัตถุงโวสมันตาปริวาเถระมาโวจุมุนจินทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนทันทะเสนังปะอเปชายิปานินะตาระมาหันจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุชโกเมโขธนยันโตสวิจุโกตถาโสปัญจุทาวติสังกุโทอาสยังวะเสตัญจะสัมพังอภิญญะภวะคิตวานาจักขุมาตาโตมตะยิสัทธาสาวเกสารเนรเตมระเสนาภิกตาเตวิชนะทาภิกขโว เตจะอันตัมปะมะกรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตะราเคหิปะกมุงเตสังเนสังโลมัมปิอัจฉยุงสัพเพวิชตะสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมหันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติเออะเสวนาจะพารนังปฏิตานะจะเสวนาปะปุชาจะปุชนียานังเอตมังครมุตตมังปฏิรูปะเถสวะโสจะบุเพกตะบุญญาตาสัตตะสัมมาปณิธิเอตมังคลมุตตมังพาหงสัจจัญจะสิปัญจะวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจะยาวจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปฐานังพุทธทารสะ สังคโหอนาคุราจะกัมมตาเอตมังคลมุตตมังทานะจะธรรมจริยาจะยานะกันกะนันจะสังคโหอนะวชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌมานาจะสัญญโม โอปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสวนะนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสตาสมนานันจะทัสสนังกาเรนะธัมมสากัญชาเอตัมมังคลมุตตมังตาโปจะธัมมจริยัญจะอริยสัญจนะทัสสนังนิพพานะสัญจิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธันสะโรกธัมเมหิจิตตังยสะนะกัมปติโอสังกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัมพันธะมะปะราชิตาสัมพันธะโสถิงอัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติยังกินจิวิตังอิทะวาหูรังวาสังเกสุวายังรัตนังปานิตังนะโนสมังอาทิตถาคะเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสุภนิโหนตุขยังวิระขังอปตังปานิตังยะถัดมะคาสังกยามุนีสมาหิโตเต นะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสุพันธิโหนตุ ยังพุทธเศรษโถปาริวันนะยิงจุดจริงสมาธินานันตาริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสุพันธิโหนตุเยปุคราอันทสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทิขะทักขิเนยา สุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิเอธัมปิสังเคตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสมติโหตุเยสุปยุตตามหาสามานาสาทัพเหนะนิกานิโมนิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิขันหะรัฏฐามุฐานิพุติงพัชกะ พุ พุชทะพุชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสมติโหตุขีนังปรนังนะวังนัตถิสัมภวังวิรันตจิตตายะติเกภะวิสมิงเตคินะพิชาอวิรุมหิฉันทานิมพันติทีราทีรายะถายัมปะทิโปอิธัมปิสังเคตนังปานินังเอตนะสัจเจนะสวันติโหนตุ อัตตาหเว อัตตาหเวชิตังเสโยวาจายังอัตราปัชชาอัตตา ทันตัสสะโพธัสสะนิจังยันต สัญญตจาริโนเนวะเทโวจะคัมภโพมะมาโรสหพัมมุนาชิตังอปชิตังกะยิราตถุตถารูปัสสะฉันตุโนภสิตะมิถังเตนะภควาตา ชนะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสา อนุสะเวนะมาปรัมปะ ปรมะปะระยะมาอิกิ อิติกิริยมาปกิกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานยะขะเหนะมาอาการะปะริวิตะเกระมาทิฏฐินิสมานัคขติยมาภัพพะ รูปตายะมา สมโนโนคารุยะถา ยะธาตุเมเหอัตตนวะชายยะถะอิเมธัมมาอกุศลาธัมมาอิเมธัมมาหาวชา อิเมธัมมาวิญโยคะระหติระหติยะ วินโยคะระหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอิหะอหิตายะทุขายะสวันตติอัฏฐตุเมเหปชะหายะถายะธา ตุมเห อัตตนวะชายเนยยะถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินโยยะวินยูปะสันถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะทุขายะสังวันตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหรยาถาติ อุปานียติชีวิตะมัมปยุงชรูปะนิตสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามโนปุญญานิกะยิราธะสุขาวหานิอุปานียติชีวิตะมัมปะมยังชรูปะนิตสะนะ สันติตานา เอตังพยังมรเนเปขามโนโรกะมิสังปาชาเหสันติเปโขโยทะกายเยนะ สังยะโมวาจา วาจายะอุทะเจตสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคันติธัมมจริงธัมโมสุจินโนสขะ มะวะหติเอสังนิสังโสธัมเมสุจินเนนังทุกขติงคันชันติธัมมจารีสัมเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายะปัจจติอัฏฐานิพันติทุกเขอาสามโขสุทยาสัพเพสังขาราทุกขติยะถาปัญญายะปัจจติอัฏฐานิพันติทุกเขอาสามโขสุทยาสัพเพธัมมา อนันตาติยะถาปัญญายะปัจจติอัฏฐานิพันติทุกเขอาสามโขวิสุทธิยา อปนกถานะเมเกทุยังอาหุงตติกา เอตทัญญายะเมธวีตังคันหายะอุปนกังพาหุงเวสรนังยันติปัปพะตานิวานานิจะอรามรุขะเจตยานิมนุสสาพยติสตาเนตังโขสนังเคมังเนตังสนะมุตตมังเนตังสนะมาคัมมะสัพพทุขาปมุญจติโยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมันปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสะ มุปปะถังทุกขันสะจะอติกมังอริยัญจะอติกกังอัฏฐกังทุกขุปะสะมาขะมินังเอตังโขสรนังเอตัง เขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสนะมาคัมมะสัมพุสัมภทุขาปมุญจติ นติตังนนวาคะมายา นปฏิเกกังเขนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งมาไม่ถึงอายะยะถาตี ตับ ปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งไหนล่วงมาแล้วสิ่งนั้นก็เป็นแล้วไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาถวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธาน มะภะ นุภารุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งปัจจุบันไม่งอนแงไม่คลอนแคลนธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนื่องๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเสวะ กิจจะมาตัมปังโกชัญญาวรนังสุเวพึงความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งหายโนสังขะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผิดเพี้ยนกับผู้ กับมัจจุราชผู้มีเสนาอย่างนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมะตันทิตังตังเวพันเทการันโตติสังโตอาจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้คนมีผู้คติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนแลนะว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แลชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมะนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือเราต้องพลัดพรากจากของรักของเราเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสะโกมหิธัมมกายโททายโยโทกัมมัตโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นอันเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัญญานังวาปปะกังวาตัสสะทายโยโทภาวิสามิเราทำกันไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเวลาต้องรับผลบุญนั้นสืบไปเอวังอัมหิอภินหังปัจจะเวคิตัมพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกวันเทิน ทุกขมปัตตาจะนิทุขาพยัมปัตตาจะนิพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมหิสัพพนังปุญญสัมปัฏฐังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติตาปฏิสิทธิยาทานังทานันตุสัทธายะศีรังรักขันตุสัพพทาภวะนาภิรตาโหติคันชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพรังปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส เยเทวตาสันมิ สันติวิหารวาชินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมะแถนินะภวันตุปุชตาโสถิงกรนเตหะ วิหารมัทะเลเถราปมัจจมานวกาชภิกขโวสารมิกาธนาปติอุปสาขมาจะเทสา นิขมาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราพุชาเยปิจะอัฏฐสัมภรัง สังเสทชตาอัฏฐโวปะ ปาติกานิยนิยานิกังธรรมวรัง ปฏิจะ เตสเพปิทุกขสะกรนตุสังขยังหานตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธาราจะบุคราสังโฆโหตุ สมะโขวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสุธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุถิงสัปปาปูเนยยะมา ธัมเมอริยัมปะเวทิเต บุญญาสีธานิกตันสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภคิโนโหตุสัตตานัน ตาปะ มากนากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาวิตาหิโยทิฏฐาเมจาปิยะทิฏฐาวา อัญเยมัชชิตะเวริโนสันตะทินทันติโรกสมิง เตกุมมาจะโตยิกาเจกะ ปัจเจกะจตุโวการาสังสรันตาภวาภเม ยาตังเยปฏิตานเม ปฏิทานเม อนุโมทันตุเตชะยังเยจิมังนัปปะชานันติเทวา เนสังนิเวทยุงมยาทินานะบุญญาณังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสตตาสทาโหนตุอาวิราสุขาชีวโนเขมปะทันจะโปปันตุเตสาสาชิต มะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในบัดนี้ และเห็นบุญอื่น ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำแล้ววันนี้ คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสัตว์หลายที่อื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดภพภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบเหตุการณ์สมบูรณ์ของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นย่อมไม่ทราบเหตุการณ์สมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้ ขอสัตว์ทั้งหลายจงแจ้ง ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งกับสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรกรรม ขอจงอยู่เย็นเป็นสุขเสมอเถิดแรงจนถึงทางเกษมสันต์ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จ ด้วยเทอญ สาธุ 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 ด้วยในภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถานี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านายอัครใจทาสี ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาบุญในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดผ่อนให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกิ่งพลิวินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลพระ และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ด้วยทุกๆประการด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ สา